สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า นะ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด หก เก้า สาม แล้วก็ หก สี่ เจ็ด หรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาก็ได้นะ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หก เนาะ หรือจะจับเลขคู่เลขคี่ก็ได้นะ สอง สี่ หก สอง สี่ สี่ สอง สี่ แปด หรือจะ หก สี่ ศูนย์ หก สี่ สอง หก สี่ สี่ หก สี่ แปด อย่างนี้ก็ได้นะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด หรือจะ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือจะ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ หก เก้า สาม หก เก้า สอง จับคู่ลุ้นเอาเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับเอา สี่ เจ็ด กับ หก เก้า นี่แหละ สี่ หก กับ เจ็ด เก้า นี่เนาะ ก็ขอทุกคนเฮงๆปังๆทุกแนวทางที่ลงนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ